โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เกิดสงครามกันนะครับ สงครามแม่งเฮียแม่งโคตรนอนกรนเลยตอนนี้ ดูครับดู
สิงจอด
ดูครับ
โอ้ยิงมนุ หิม
มนุษย์เอาคำเห็ดมาพร้อมสีมัน สีมันอันนี้นี่สีมันมาแห้ง หมอหาตาเส้นรวยเลยนะ ผมสีมันมาแห้งนี่เออ
ฟัง เฮียกูรู้ว่ามึงทำอะไร โอเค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  เอาเลยมึงเอาเลย
กูเนี่ยพอละมึงกำหนดสี
น้ำมาน้ำมา
โอเคหลับครับหลับครับ <laughs> มีแพนด้าอยู่ทำไมตรงนี้วะ
เออเฮียดูเฮียอาร์ตดูเฮียอาร์ต
ดู ไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่ไว้เขาไอ้สัส
ผมไม่เคยมีหนวดครับวันนี้มีหนวดครั้งแรกครับผมภูมิใจมากมาย
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยนุ่มแม่งป๊อต
กูโดนแล้วเอ็มผมยอม
ล้างหน้ามึงเตี่ยอะไรสัตว์ ล้างเขียนมาอีกป่ะ
ว่า
โอ้ยเหี้ย
หาหนัง หาหนังกินขนมลูกอ๋อบ้านนี้ยังรู้ไหมฮะกูมึงเขียนกูสองคำหาเขียนมาสองคำอ่ะหาเขียนตานี่ก็เขียนตานี่อันน่ะป่อพอมันเขียนนะยกแล้ว